อุ๊ย ถ้าฝันว่าจับปลาแสดงว่าจะมีโชค ยิ่งถ้าเป็นปลาช่อนหลาย ๆ ตัว มีโชคใหญ่
ตัวเงินตัวทองอยู่บนหลังคา
ถ้าฝันว่าเห็นตัวเงินตัวทองบนหลังคาต้องระวังนะฮะ มันมาแน่ มันมาหาที่บ้านจะบ้าเหรอ
คุณผู้ชมเคยฝันแบบที่เขาว่าไหมคะ ลองตีความฝันกันค่ะ
เพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับ
นี่เป็นสีสันคอนเทนต์ช่อง TikTok ดีเจหนุ่มแบงค์อนาวินนะคะ
ถ้าฝันว่าได้ขี่ ถือว่าเป็นความฝันที่ดี
ตั้งต้นมาจากเรื่องง่ายๆเนี่ยแหละค่ะทุกคนต้องนอนใช่ไหมคะ
มีโอกาสจะได้โชคลาภจากเสน่ห์
แล้วต้องเคยฝันกันด้วยจึงเอามาเล่าเรื่องให้น่าสนใจด้วย skill นักจัดรายการวิทยุชวนผู้ติดตามแชร์ความฝัน
หรืออาจจะมีโชคจากแดนไกล ฝันว่ากระเป๋าสตางค์หายข้อมูลเบื้องต้นถือว่าดีครับ
แล้วก็ตีความหมายกันค่ะ
จะมั่งมีเงินทองทำการค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง
เรียกยอด engagement ให้ช่อง TikTok ส่วนตัว
เจริญในหน้าที่การงาน
แม้จะไม่ได้ถึงกับเป็นไวรัลนะคะแต่สำหรับช่องที่เริ่มต้นจากผู้ติดตามไม่มาก
แล้วก็จะมีโชคลาภตามมาครับ ฝันว่าคลอดลูกถือว่าเป็นฝันที่ดี
แบงค์อนาวินบอกว่าเทียบได้กับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
อย่างแรกก็คือจะได้รับโชคลาภจากคนผิวสองสี
คิดไม่ถึงเลยว่าคอนเทนต์ที่คิดได้จากความบังเอิญ จะมีคนสนใจเยอะค่ะจนมีผู้ติดตามเพิ่มเป็นสองแสน
ส่วนเรื่องการงานอาจจะเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ในท้ายที่สุดก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
กว่าคนในเวลาไม่กี่เดือน ได้ต่อยอด skill งานวาไรตี้ต่างๆนะคะที่ไม่เคยได้ลองทำฝึกใช้เสียงทำงานไปหลายรูปแบบเลยค่ะ
ฝันว่าไปงานขาวดำสรุปให้ตามนี้ครับเบื้องต้นทำนายได้ว่าจะได้รับข่าวดีจากการทำงาน
ถ้าเราตีโจทย์อย่างนี้นะ TikTok นี่คือ shopping entertainment คือช็อปแล้วมันเฮ้ยสนุกอ่ะ มันมีบันเทิง แต่มันสนุกจัง มันมีด้วยนะ เขาให้ถ่ายอะให้เราอ่ะถ่ายให้เขาหน่อย แล้วเขาขอซื้อไปออกสื่อของเขา เราก็ขาย แต่เขาไม่ต้องการให้ลงช่องเราอ้าวก็ได้ แล้วแต่คือ option น่ะมันมีมันมีมันมีหลากหลายมากเลย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าตอบแทนเป็นแรงจูงใจให้ครั้งหนึ่งค่ะเคยคิดอยากจะลุยบทบาท
เคย โอ้รีบลบเลย เขาเป็นอะไรที่แบบ
content creator เอาเป็นงานหลักไปเลยแต่ว่านักจัดรายการเพลงลูกทุ่งหนุ่มมองว่าทุกแพลตฟอร์มย่อมมีวันหมดอายุค่ะ
ต้องพูดเพราะๆมีอยู่ครั้งหนึ่ง
และพฤติกรรมคนเสพคอนเทนต์ยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนไว เห็นได้จากแพลตฟอร์มดังอย่าง YouTube นะคะ มี content creator ดังในต่างประเทศเนี่ยก็ทยอยปิดช่องกันไปทั้งๆที่ยอด sub เนี่ยหลักล้าน เพราะว่ามีปัญหาค่ะยอดวิวลดลงรายได้ไม่เข้าตอนนี้งานหลักของแบงค์อนาวินคือการอยู่ประจำคลื่นวิทยุ
มาเพพัง มีความหัก ย้อนห่วงนำหัวคนโก
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ ปีนี้มีคิวเดินสายพบแฟนลูกทุ่งในต่างจังหวัดทุกเดือนค่ะ
น้องผมเองฝากด้วย ฝากถึงน้องผมด้วย
สร้างความใกล้ชิดกับกลุ่มคนฟังหลักของเพลงลูกทุ่ง
เจมส์บอนไซครับ
แต่ skill วาไรตี้ที่ฝึกมาเนี่ยก็ไม่เสียเปล่าค่ะ
หรือว่าเธอ
เพราะว่าได้เอามาใช้ในงาน เอ็ม ซี ด้วย รวมถึงการเปิดตัวรายการใหม่ของตัวเองนะคะแบงค์ครับรับแขกชวนพูดคุยกับลูกทุ่งในตำนานแล้วก็ลูกทุ่งหน้าใหม่ก็มีค่ะ
มีคนใหม่ คนเสียใจแล้วหนึ่ง มีคนน้อยใจแล้วหนึ่งน้องก็ทองแต่คนเดียวลืมอายสิมาฮักมาห่วงน้องยังต่อ